วันนี้จะเป็นงานจากลูกค้าออนไลน์นะครับ คุณลูกค้าท่านนี้อยู่ไกล ไม่สะดวกเดินทางมาที่ร้านนะครับ จึงส่งของมาแทนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคุณพี่ท่านนี้ส่งอะไรมาครับ แกะออกมาแล้วจะเป็นเบรกเกอร์กับ magnetic นะครับ เดี๋ยวเราคัดแยกให้คุณพี่ก่อนครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ ทุกขั้นตอนเราถ่ายวิดีโอส่งลูกค้าตลอดครับ ถ้าเจองานที่ไม่ใช่และขายไม่ได้เราก็จะทำการคัดแยกออกครับ และอธิบายในคลิปด้วยว่าทำไมถึงขายไม่ได้นะครับ และส่วนงานที่ขายได้จะอยู่ตรงนี้แล้วครับ
นะครับอยู่ในนี้แล้วนะที่ขายได้นะครับ
ชั่งก่อนหลอมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดห้าแปด นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปหลอมกันครับ
ครับเดี๋ยวเราจะมาทำการหลอมกันนะครับเดี๋ยวเราเริ่มการหลอมนะนี่ก็รอดูเลยนะครับว่าจะได้กี่กรัมนะ อันนี้เสร็จแล้วนะครับของคุณพี่นะครับ
เดี๋ยวเรามาเข้าเครื่องตรวจเปอร์เซ็นต์กันครับ
ของคุณพี่อยู่ที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะครับเดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับว่าได้เท่าไหร่นะ น้ำหนักหลังหลอมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดหกเจ็ด นะครับ
และวันนี้คุณพี่ได้เงินไป สามพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ ขอขอบพระคุณคุณพี่ที่ไว้วางใจร้าน เฮียบิวตี้โกลด์ ของเรา และลูกค้าท่านใดสนใจ อยากส่งของมาขายกับร้าน เฮียบิวตี้โกลด์ สามารถทักหาเราได้ในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับ